สวัสดีครับผมช่างจอนะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับการตรวจเช็คเครื่องปรับอากาศนะครับคือเครื่องปรับอากาศของเราเนี่ยใช้งานมาทุกวันแต่วันหนึ่งเกิด ไม่เย็นขึ้นมานะครับจะเช็คได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอันดับแรกเราก็ต้องปรับด้วยรีโมท ไว้ที่โหมด cool นะครับ25 องศา อันนี้เป็นโหมด จูนนะครับแบบทั่วไปนะครับสามารถใช้กับแอร์ได้ทุกรุ่นเลยนะฮะก็คือจะมีคลื่นความถี่ให้เราจูนอยู่อันนี้คือรีโมทตรงรุ่นมันหายผมก็ใช้รีโมทจูนใช้ไปนะโอเค สิ่งที่เราต้องมีคือเกจน้ำยาแอร์นะครับ โอเคนะ อุปกรณ์ในการตรวจเช็คนะครับก็คือมีเกจน้ำยานะครับเอาไว้เช็คนั่นเองว่าน้ำยาเนี่ยเหลือกี่ PSI แล้วนะครับ นะเวลาเช็คนี่นะครับน้ำเงินเหลืองแดงนะครับแล้วก็เช็คฝั่งทางน้ำเงินได้เลยครับเป็นฝั่ง low นะ วิธีการเช็คนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ท่อนี้นะ เราจะเสียบเข้าแบบนี้โดยตรงเลยก็ได้นะครับหรือเราจะใช้ control valve ก็ได้นะครับตัวนี้ผมใช้เป็น control valve นะครับ ถามว่าทำไมต้องใช้นะครับตัวนี้ เวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ยตัวน้ำยามันจะไม่กระเด็น ขึ้นมามันจะไม่พุ่งนั่นเองนะฮะ ต่อเข้าไปเลยครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปิดได้เลยครับ เปิดมาแล้วนะครับเปิดสุดเดี๋ยวเรามาดูครับว่าน้ำยามีเท่าไหร่ครับผม นี่นะ อยู่ประมาณ50 psi นะครับ นี่นะอยู่ที่ประมาณ50 psi นะ ตัวแอร์เครื่องนี้เป็นน้ำยา R32 ก็คือควรจะอยู่ที่150หรือ160หรือ140ก็ได้แล้วแต่นะครับเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์มันก็จะขึ้นอยู่กับ อุณหภูมิภายนอกด้วยนะครับ น้ำแข็งมาแล้วนั่นก็คือผมบอกได้เลยว่าน้ำยาแอร์หายลงไปค่อนข้างเยอะ เลยนะครับอ่ะ หายไปแล้วเราก็ทำยังไงครับเราก็หารั่วนั่นเองโอเคหารั่วเราก็มาดูจุดเสี่ยงก่อน จุดเสี่ยงของตัวเครื่องปรับอากาศที่จะรั่วได้เนี่ยก็คือมีอยู่ประมาณ3จุด ก็คือจุดที่1ก็คือจุดจากการบาน flare ตรงนี้นะ ตรงนี้นะบาน flare นะ นี่ครับ1จุดคือตรงนี้แล้วก็จุดหลังเครื่องเดี๋ยวเรามาดูจุดหลังเครื่องครับตามมาเลย โอเคอันนี้ผมจะแปะแบบจำลองไว้ให้นะครับจุดหลังเครื่องก็คือตรงนี้ อันนี้คือจุดที่พบเจอบ่อยๆก็คือรั่วซึมตรงบริเวณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตรวจสอบยังไงโอเคเราไปดูในคอยล์เย็นอีกทีนึงครับ โอเคตามมาเลยนะครับ โอเค คอยล์เย็นมันจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ น็อต2ตัวนะ เราเปิดหน้ากากขึ้นมาเลยครับ โอเค เปิดหน้ากากขึ้นมาเราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็นน้ำแข็งมาแล้วนะน้ำแข็งมาแล้วนะ โอเคแล้วมาดูฝั่งซ้าย นี่นะฮะ ถ้ามาใหม่ๆจากโรงงานเนี่ยทองแดงนี่จะสวยเหลืองเลยนะครับพอการใช้งานนานเข้าเนี่ยมันจะเป็นออกไซด์นะครับก็คือเจอความชื้นจากภายนอกบ้างจากภายในบ้างก็เกิดการกัดกร่อนได้ง่ายนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่า พ่อบ้านแม่บ้านท่านใดที่รู้สึกว่าแอร์รู้สึกเริ่มจะเย็นน้อยครับให้ทำตามผมเลยนะถ้าเราตรวจสอบด้วยตัวเองก่อนเนี่ยคือจากบริเวณคอยล์เย็นเนี่ยเวลาช่างมาหน้างานเนี่ยมันจะได้จบงานได้ง่ายนะก็คือนี่ครับ ท่อน้ำทิ้งของแอร์เนี่ย มันก็จะวิ่งไหลกับตรงภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับเพราะฉะนั้นภาชนะที่เราเตรียมไว้เนี่ยถ้าเจอเป็นคราบน้ำมันแบบเนี้ย นั่นก็คือสันนิษฐานได้เลยว่าตัวคอยล์เย็นน่ะรั่ว นะฮะ ไปดูตัวคอยล์เย็นข้างในนะครับ โอเคนะ นี่นะ ถ้ามีคราบน้ำมันวิ่งไหลผ่านไปตรงท่อน้ำทิ้งเนี่ยก็คือสันนิษฐานว่าตัวคอยล์เย็นเราเนี่ยอาจจะเกิดการรั่วซึมแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวช่างก็จะตรวจสอบดูว่าสามารถซ่อมได้หรือเปล่าหรือว่าจะต้องเปลี่ยนอันนี้คือสำหรับคอยล์เย็นรั่วนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู จุดอื่นๆ ปิดเครื่องปรับอากาศนะ ปิดเครื่องปรับอากาศ โอเคเดี๋ยวเรามาดูจุดนี้ เดี๋ยวเรามาดูจุดนี้กันนะ ที่พบเจอบ่อยๆก็คือจุด บานแฟร์นั่นเอง บานแฟร์ส่วนใหญ่จะเจอการรั่วซึมนะฮะ วิธีเช็คก็ไม่ยากนะครับเราก็ใช้ ซันไลท์ที่เรามีอยู่เป็นน้ำยาล้างจานนะผมเอามาให้ดูนะ เนี่ยผสมน้ำไปเล็กน้อย นี่ฮะ เนี่ยถ้ามันรั่วเนี่ยมันก็จะเกิดฟองนั่นเอง เนี่ยเห็นไหม ถ้ามันรั่วมันก็จะเกิดฟอง เนี่ยเห็นไหมฟองขึ้นมา รั่วเกิดฟองนะ รั่วเกิดฟอง โอเค